อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าครับเลโอเนลเมสซี่ก็จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับอินเตอร์ไมอามี่นะครับนี่คือภาพการถ่ายแบบเมื่อวานนี้ แต่อย่างไรก็ตามครับก่อนการเปิดตัวเลโอเนลเมสซี่เจออุปสรรคเล็กน้อยครับเนื่องจากฝนเทลงมาอย่างหนักครับหลังจากที่อินเตอร์ไมอามี่ครับโดนพายุนี่ถล่มครับนี่คือภาพบรรยากาศในสนาม ก่อนหน้านี้เลยครับ นี่ฮะตกหนักเลยครับ และนี่เลยครับบรรยากาศหน้าสนามก่อนการเปิดตัวเลโอเนลเมสซี่ครับนี่ท้องฟ้านี่มืดคลึ้มครับแต่อย่างไรก็ตามแฟนๆนี่ก็ยังเข้ามาชมกันหนาตาเหมือนเดิมครับอยากจะต้อนรับฮีโร่ของพวกเขาเลยครับนี่แฟนบอลสาวสวยก็มาต้อนรับเมสซี่ด้วยครับ แฟนชาวอาร์เจนตินานะครับ อยากเห็นเมสซี่เปิดตัวกับอินเตอร์ไมอามี่ในวันนี้เลยครับ เนี่ยคึกคักเลยครับบรรยากาศหน้าสนามของอินเตอร์ไมอามี่ครับ แฟนบอลนี่เซ็กซี่มากครับ นั่นแหละครับ ส่วนนี้เลยครับประธานสโมสรครับของอินเตอร์ไมอามี่ครับเดวิดเบ็คแฮมแล้วก็ครอบครัวครับวันนี้มาต้อนรับเมสซี่ด้วยตัวเองครับ เดินทางมาถึงที่สนามเป็นที่เรียบร้อยครับ และหลังจากนั้นก็เป็นคิวของเมสซี่บ้างครับพระเอกของงานนี้ครับเดินทางมาถึงสนามเป็นที่เรียบร้อยครับท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมามาต้อนรับเขาแล้วครับเนี่ยมากับครอบครัวมากับลูกชายครับ นี่นะครับเดินทางมาถึงสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอีกไม่กี่อึดใจครับเราจะได้เห็นการเปิดตัวเมสซี่อย่างเป็นทางการกับอินเตอร์ไมอามี่ครับ